วุฒิสภาลงมติท่วมท้น ปัดตก ไม่เห็นชอบให้อาจารย์สิริพันธ์และนายชาตรี เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดยไม่เปิดเผยรายงานการประชุม
กด
ที่ประชุมวุฒิสภามีการพิจารณาให้ความเห็นชอบ
1 งดออกเสียง ขอเชิญท่านสมาชิก
บุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ มีสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้ลงคะแนนครับ
โดยเป็นการลงคะแนนผ่านเครื่องออกเสียงลงคะแนนลับ
ครับถ้าไม่มีผมขอปิดการลงคะแนนครับ
ซึ่งจะไม่ทราบว่า
เจ้าที่ลงคะแนนครับ
วุฒิสมาชิกแต่ละคนลงมติกันอย่างไร โดยมีผู้ร่วมลงมติ
ครับจำนวนผู้
187 คน
ลงมติ
ดังนี้ ผลการลงมติศาสตราจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีเห็นด้วย
187 ท่านครับ เห็นด้วย
43 เสียง ไม่เห็นด้วย 136 เสียง
43ไม่เห็นด้วย 136 งดออกเสียง 7ไม่ลงคะแนนเสียง 1 ถ้าไม่มีผมขอปิดการลงคะแนนครับ
งดออกเสียง 7 เสียงและไม่ลงคะแนนเสียง 1 เสียง นายชาตรีออนระรจนานันท์เห็นด้วย 47 เสียง ไม่เห็นด้วย 115เสียง
เจ้าที่ลง กดคะแนนครับ
งดออกเสียง 22 เสียงและไม่ลงคะแนนเสียง
จำนวนผู้ลงมติ
3 เสียง
ครับ
ส่งผลให้ทั้งศาสตราจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดี
187ท่าน เห็นด้วย 47ไม่เห็นด้วย
อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
115 งดออกเสียง
และนายชาตรีอ่อนรจนานันท์
22 ไม่ลงคะแนน 3 ครับว่า
อดีตเอกอัครราชทูตณกรุงเฮก
ที่ประชุมลงมติมิให้เปิดเผยบันทึกการประชุมจำนวน
ไม่ได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
5 ครั้ง และรายงาน